สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมพระสายกรรมฐานสักเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อพุธฐานิโยนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นเหรียญลักษณะเก้าเหลี่ยมนะเนี่ยนะครับนับได้9เหลี่ยมนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับตรงนี้ก็จะมีลายเซ็นก็เลยเรียกว่ารุ่นลายเซ็นนะครับตรงนี้เขียนว่า พระชินวงศาจารย์นะครับก็เป็นรูปของหลวงพ่อพุธห่มคลุมครึ่งองค์แบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลังนะก็จะ เนี่ยนะครับเขียนว่า พระชินวงศาจารย์พุทธานิโยนะครับแล้วก็มีเครื่องอัฐบริขารของพระสายกรรมฐานพระธุดงค์นะครับ แล้วก็มีวัดป่าสาลวันจังหวัดนครราชสีมานะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆ หลวงพ่อพุธนะท่านเกิดเมื่อปี 2465 นะครับมาละสังขารในปี 2542 นะครับก็อายุประมาณ 78 ปีตอนนั้นนะครับ ท่านเนี่ยได้รับพระราชทานเพลิง ศพเมื่อปี 2543 นะครับ ท่านได้ศึกษาวิชากรรมฐานเนี่ยมาจากพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับพระอาจารย์ฟั่นสอนให้หลวงพ่อพุธเนี่ยเพ่งอาการ 32 นะครับเพราะท่านเนี่ยเป็นวัณโรคนะครับในตอนนั้นท่านก็เลยใช้สมาธิกรรมฐานเนี่ยต่อสู้กับวัณโรคนะครับท่านฝึกสมาธิอย่างหนักนะครับจนหายป่วยแล้วก็ ท่านก็มีชื่อเสียงมากๆในการสอนปฏิบัติธรรมนะครับโดยเฉพาะการ ดูทุกข์นะครับเพื่อให้รู้ธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยนะครับก็คือประวัติคร่าวๆของท่านนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูลักษณะเหรียญก่อนนะครับอย่างที่บอกนะครับเหรียญก็จะเป็นลักษณะ เป็นเก้าเหลี่ยมนะครับหูเหรียญก็จะมีลายกระหนกแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับไม่ใช่8นะเป็นเก้าเหลี่ยมนะครับ และตรงนี้ก็เขียนว่า พระชินวงศาจารย์เป็นลักษณะลายเซ็นของท่านนะครับเนี่ยนะฮะอยู่ตรงนี้นะแกะบล็อกได้สวยงามดีนะครับ พระจัดสร้างมาตั้งแต่ปี 2526 นะครับตอนนั้นท่านน่าจะอายุสักประมาณ 61 ได้นะครับ เนี่ยนะครับแล้วก็มีข้อความบอกว่าพระชินวงศาจารย์พุทธานิโยนะครับ วัดป่าสาลวัน จังหวัดนครราชสีมาแล้วก็มีอักขระเลขยันต์นะครับอยู่ตรงนี้นะ ก็เป็นเหรียญที่ดีไซน์ออกมาค่อนข้างสวยนะครับ เป็นเหรียญเก้าเหลี่ยมนะครับเดี๋ยวเรามาลงกล้องดูกันสักนิดนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับห่วงหูเหรียญก็จะเป็นลายกระหนกแบบนี้นะครับ มีลักษณะการเจาะนะครับเดี๋ยวนี้ก็จะอายุสักประมาณ40กว่าปีนะครับ42ปีละก็จะมีสนิมเขียวขึ้นบ้างนะครับผ่านการใช้มาบ้างนะครับเนี่ยนะผิว กระ ลมดำก็เปิดไปนะครับแล้วก็มีสนิมเขียวขึ้นนะครับออกซิเดชันทั่วไปหมดแล้วนะครับสภาพก็ผ่านการใช้นะแต่ยังคมชัดเห็นไหมครับนี่คือเส้นผมนะครับ คมมากๆนะครับ แกะแบบดูมีชีวิตมากๆดูนะครับเส้นหน้าผากนะครับ เป็นการแกะบล็อกที่แบบสวยเลยนะครับนี่นะ นี่คือเมตตาของท่านนะครับ ใบหูนะครับเพื่อน ท่านอยู่ใน จีวรห่มคลุมแบบนี้นะครับ และตรงนี้นะครับที่เป็นรุ่นลายเซ็นเพราะว่าเนี่ยนะครับ มีเขียนว่าพระชินวงศาจารย์เนี่ยนะครับ อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็อยู่อย่างนี้เลยนะเนี่ยนะครับสวยมากๆนะ นี่นะครับ ถ้าได้ใหม่ๆคงจะสวยกว่านี้เยอะเลยนะครับด้านหลังนะครับก็จะเจาะทะลุมาแบบนี้นะครับ ปิ้นตั้นแต่ไม่สูงมากนะครับเห็นไหมครับก็ยังมีลักษณะปิ้น ตั้งขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ลงมาก็จะเป็นขอบนะครับแล้วก็จะมีข้อความว่าเนี่ยนะครับ พระชินวงศาจารย์นะครับ แล้วก็พุทธานิโย สมณศักดิ์สุดท้ายท่านน่าจะเป็นพระราชสังวรยานนะครับอันนี้น่าจะก่อนหน้านั้นเยอะเลยนะครับเพราะอายุท่านตอนเกษียณนี่ประมาณ78แล้วแต่ตอนสร้างเหรียญนี้แค่61เองนะครับ แล้วก็จะเป็นอักขระเลขยันต์พวกนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ แล้วก็มีเครื่องอัฐบริขารมีกาน้ำนะครับมีบาตรมีกรดนะครับ ก็เป็นลักษณะที่พระธุดงค์พระกรรมฐานทั่วไปใช้นะครับ ส่วนใหญ่พระสายกรรมฐานก็ถ้าหลังเหรียญส่วนใหญ่ก็จะเป็น รูปภาพเป็นเครื่องอัฐบริขารแบบนี้นะครับซะส่วนใหญ่เลยนะ แล้วก็เป็นวัดที่จะสร้างนะครับก็คือวัดป่าสารวันนะครับเนี่ยนะลอลิงสะกดนะครับ นี่นะครับพ.ศ.ที่จะสร้างก็คือ2526นะครับ ผ่านมาก็40กว่าปีนะครับสำหรับเหรียญนี้แล้วก็จังหวัดนครราชสีมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ออกแบบได้สวยงามดีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูขอบตัดสักนิดนะครับขวามือก่อนนะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นการตัดฉีกนะครับ เนี่ยนะครับ ไม่ตัดขาดสักทีเดียวนะครับ เนี่ยนะครับ มีลักษณะเป็นคลื่นๆนะครับ โอเค ซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือก็เหมือนกันนะครับเห็นไหมครับมีการฉีกเป็นคลื่นอยู่นะครับแล้วก็มีเส้นบางเส้นก็เป็นเหมือนบาร์โค้ด ตัดลงไปลึกนะครับเกือบสุดขอบแต่ก็นิดนึงนะครับก็ยังหักอยู่นะเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับจนถึงห่วง เหรียญก็ครึ่งๆเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองซูมดูนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นเหรียญที่น่าใช้นะผมว่าดีไซน์ต่างๆนะครับส่วนใหญ่เราจะเห็นเหรียญกลมรูปไข่รูปวงกลมอะไรเงี้ยแต่เหรียญที่เป็นเก้าเหลี่ยมเนี่ยไม่ค่อยจะมี ให้เห็นเท่าไหร่นะครับเหรียญนี้ก็เลยน่าสนใจดีนะครับก็เลยเอามาถ่ายให้เพื่อนๆชมวันนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็คงประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับ ก็ ถ้าเกิดฟังจากประวัติของท่านก็คือถ้าเราเพ่งมองทุกข์ในกายนะครับเพื่อให้รู้ธรรมเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่แบบน่าสนใจนะครับเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเรารู้ทันนะครับ ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นและยอมรับได้นะครับมันก็เป็นอะไรที่ดีนะครับความทุกข์ก็จะน้อยลงนะครับนะ เนี่ยนะครับ เกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไปนะครับเป็นธรรมดานะเพื่อนๆนะ ก็ต้องเป็นธรรมชาติแบบนั้นนะครับสำหรับทุกๆคนนะที่เกิดมาแล้วนะ เนี่ยนะครับ โอเคครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ก็ สั้นๆนะครับกับเหรียญหลวงพ่อพุธ ฐานิโยเหรียญนี้นะครับเหรียญเก้าเหลี่ยมรุ่นลายเซ็นนะครับปี2526วัดป่าสาลวัน นครราชสีมาครับเพื่อนๆสวัสดีครับ